สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรจากธนาคาร BOTNOI ไม่ทราบว่าตอนนี้กำลังเรียนสายอยู่กับคุณพิมพ์ชนกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรไหมคะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ติดต่อมาเพื่อแจ้งเตือนการชำระบัตรเครดิตของคุณพิมพ์ชนกค่ะ มียอดที่ต้องชำระจำนวน 10,000 บาท โดยครบกำหนดวันที่ 10 กันยายน 2568 ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เราต้องชำระภายในวันนั้นเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ เพื่อป้องกันดอกเบี้ยหรือค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม แนะนำให้ชำระภายในวันครบกำหนดนะคะ คุณพิมพ์ชนกสามารถชำระได้ทางโมบายแบงกิ้งและอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งหรือสาขาของธนาคารค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนวันครบกำหนดค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณพิมพ์ชนก หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการธนาคาร BOTNOI สวัสดีค่ะ